ถ้าไม่มีคอนเสิร์ตและงานโชว์ตัวนะคะ ก็ยากที่ผู้ฟังจะได้ใกล้ชิดกับศิลปินคนโปรด แต่สำหรับแฟนเพลงของโตศักดิ์สิทธิ์ในค่ำคืนคริสต์มาสและช่วงเวลาพิเศษค่ะ ก็สามารถใกล้ชิดกับนักร้องหนุ่มผ่านทางออนไลน์ได้ ซึ่งสามารถโต้ตอบขอเพลงและเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้ผ่านทางหน้าจอ tvsaksit ค่ะ
ทำนองเพลง Silent Night สื่อถึงค่ำคืนของเทศกาลคริสต์มาสที่เปรียบเสมือนคืนอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูประสูติท่ามกลางคืนอันเงียบสงบ ถ่ายทอดผ่านเสียงเปียโนตามอารมณ์ความรู้สึกของโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรซึ่งปกติมักจะแสดงบนเวทีแต่ในวันนี้ถูกถ่ายทอดให้ชมผ่าน YouTube นอกจากถ่ายทอดศรัทธาในฐานะคริสเตียนคนหนึ่งแล้วยังถือเป็นของขวัญให้กับผู้ฟังผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์อีกด้วย
เพลงคริสต์มาสเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราทุกคนรู้จักทุกคนร้องได้ และผมเชื่อว่าเพลงคริสต์มาสยกตัวอย่างอย่าง Silent Night เนี่ยมันก็คงมีเป็นประมาณ เป็นล้านล้านเวอร์ชันทั่วโลก ผมก็รู้สึกว่าการที่เราเอามาทำของเราเองเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์ของเราเป็นสำเนียงเปียโนเป็นการ arrange เป็นคอร์ดเป็นอารมณ์ที่มันเป็นตัวผมเองครับผมคิดว่านั่นก็คือสิ่งที่พิเศษเพราะว่า มันเป็นตัวเราแล้วเราสามารถแสดงความคิดแสดงสไตล์ของเราผ่านทางเพลงต่างๆเนี่ยให้กับคนดูได้ผ่านทาง tvsaksit ครับผมฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้ววันคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นวันที่ทำให้เราระลึกถึงว่าเรามีวันนี้ได้ยังไงครับผมและเรามีวันนี้ได้เพราะใครฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันคริสต์มาสสำหรับคนทั่วไปมันก็ยังเป็น วันแห่งความสุขอยู่ซึ่งมันจริงๆแล้วมันก็คือความสุขจริงๆแต่ความหมายของความสุขในวันคริสต์มาสเนี่ยในทางของคริสเตียนแล้วมันลึกลงไปกว่าแค่ ความสุขเฉยๆมันเป็นความสุขเพราะอะไรมายังไงและเพราะใครครับผม
เพลงทุกเพลงที่ออกมาในวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นเพลงที่มีความหมาย เป็นเพลงที่เรา ใช่คุณอาจจะเป็นพุทธคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าคริสเตียนเป็นยังไง แต่ว่าอยากจะบอกว่าคริสเตียนเนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยอยากที่จะ บอกว่าพระเจ้ารักทุกคน พระเจ้าไม่ได้แบบรังเกียจไม่ว่าคุณจะเป็นพุทธหรือว่าเป็นคริสต์หรือว่าจะเป็นอิสลามก็ตาม แต่พระเจ้าต้องการให้อวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ
สวัสดีครับเพลงต่อไปนี้ครับเป็นเพลงคริสต์มาสนะครับที่ผมร้องมาตั้งแต่อยู่อนุบาลเลยครับผม ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับเพลงนี้ชื่อว่า Hark the Herald Angels Sing ครับผม หรือว่าจงฟังเพลง
ภาษาที่สื่อสารอย่างเป็นกันเองระหว่าง โตศักดิ์สิทธิ์กับผู้ชม
This next song is called Hark the Herald
บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่เพียงทำให้ได้ใกล้ชิดกับแฟนเพลงแต่ยังเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ผลงานอย่างอิสระรวมถึงถ่ายทอดความรู้และเทคนิคทางดนตรีให้กับผู้ที่สนใจ
ถัดมาที่ผมเตรียมตัวอยากจะทำก็คือการสอนเปียโนเพราะว่าหลายๆคน ตลอดที่อยู่วงการมาทุกคนก็จะมาถามผมเรื่องมีโน้ตไหมมีอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับตัวผมเองผมเล่นของผมเองผมก็ไม่ได้เขียนโน้ตจดไว้เพราะว่าผมก็จะเล่นสด ของผมในทุกๆครั้งนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาส เล่าให้ฟังและมีโอกาสบอกทริคต่างๆในการเล่นเปียโนของผมเนี่ยให้กับทุกคนฟัง เพราะว่ามันสามารถดูได้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ดูได้ที่ไหนก็ได้ และดูกี่ครั้งก็ได้ด้วย ผมรู้สึกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าผมต้องการจะส่งเสริมทางด้าน Music Education ด้วย เพราะว่าอยากให้เด็กที่เล่นดนตรีเนี่ยอยากให้เขามีแรงบันดาลใจ อยากให้ ช่องทางในการเรียนรู้เขาให้มันง่ายขึ้นเพราะ
หากไม่มีคอนเสิร์ตก็ยากที่จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่ชื่นชอบ แต่ในโลกออนไลน์แฟนเพลงของโต๋ศักดิ์สิทธิ์สามารถสื่อสารกับศิลปินคนโปรดได้ ผ่านช่องทาง tvsaksit ที่ซึ่งเขาสามารถขอเพลงและร่วมเรียนรู้ดนตรีผ่าน YouTube